เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งดีๆของคนพิจิก อันดับที่หนึ่ง เฉิดฉาย ในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคมดังรูปดวงตัวอย่างนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงสุดเรียกว่ามหาอุดในช่วงเวลานี้นะคะ ซึ่งกว่าตัวเราจะโคจรเข้ามาสู่จุดนี้ค่ะ ต้องใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งถึงจะกลับมาตรงนี้อีกครั้ง แล้วการมาในครั้งนี้นะคะ ก็โคจรทั้งได้ตำแหน่งที่ดีมหาอุดได้อุดมเกณฑ์แสดงว่าตัวเรามีศักยภาพอย่างสูงสุดดาวอังคารเนี่ยนะคะศักยภาพของเราก็คือความกล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารนะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีการเดินทางมาก คุณจะมีโอกาสได้แสดงออกได้แสดงทักษะฝีมือ หรือรู้สึกขยันมากๆเลยนะคะมีมีความเพียรอะไรบางอย่างในช่วงนี้ แถมในช่วงเวลานี้ค่ะยังโคจรร่วมกันกับดาวคู่มิตรคือดาวศุกร์และดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์คือเหมือนแบบเราก็เด่นคนที่ไปกับเราก็ดัง คนที่ไปกับเราเนี่ยนะคะก็คือดาวศุกร์มาจากช่องปัตตานีนะคะคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าทางธุรกิจ โดยมากก็อาจจะเป็นคู่ค้าที่อยู่ในต่างถิ่นต่างที่ เช่นคู่ค้าต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้น เป็นช่วงที่คุณทั้งสองคนนะคะอาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มคน อาจจะเดินทางด้วยกันนะคะ หรือเข้าไปตามกลุ่มก้อนต่างๆนะคะ คนนึงแสดงฝีมือ คนนึงแสดงการวางแผน คือคุณกับหุ้นส่วนของคุณน่ะต่างคนต่างมีศักยภาพคนละอย่างนะคะ คุณเก่งด้านบู๊เขาเก่งด้านบุญ เราสองคนแพ็คคู่ไปด้วยกัน ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนปรบมือให้ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนยกย่องให้ แต่มองว่าคุณอาจจะมีศักยภาพเหนือกว่าด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ย ได้ทั้งมหาอุด ได้ทั้งองค์เกณฑ์ ได้ทั้งอุดมเกณฑ์ เหมือนสมมติว่าคุณจะไปแข่งขันงานหนึ่ง หุ้นส่วนคุณอาจจะลงเงิน แต่ว่าคุณลงแรง คุณทุ่มเท คุณซ้อมนะแล้วผลสุดท้ายก็คือคุณก็คือผู้ชนะในสิ่งสิ่งนั้น แล้วเราก็ ร่วมยินดีด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แสดงว่าคนพิจิกในช่วงกลางกุมภาถึงกลางมีนา คุณต้องดูแล้วนะว่าคุณจะเดินทางไปไหน คุณจะเข้ากลุ่มกับสังคมใดในช่วงนี้คิดหวังอะไรไปไหนมีแต่คนปรบมือมีแต่คนยกให้แล้วคุณก็จะสำเร็จ ดาวมฤตยูที่โคจรเล็งลัคนาค่ะ มฤตยูเนี่ยแทนคนที่มี power นะ เพราะว่าเป็นดาวที่ดวงใหญ่ที่สุดหมายความว่าหนึ่งช่องราศีโคจรใช้เวลาเจ็ดปี เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ในในเวลานี้จะเป็น คนที่แบบบิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้มในองค์กรในธุรกิจในกลุ่มในหมู่ที่คุณเข้าไป หรือเป็นผู้แบบผู้ใหญ่อะคือคนที่เขาแบบไหว้หรืออยู่ในธุรกิจมานาน และดาวอังคารตัวคุณเนี่ยก็จะส่งกระแสนะคะไปที่ดาวพฤหัสและดาวเกตที่อยู่ในช่องของราศีเมษเป็นเกณฑ์สี่ของดาวอังคารนะคะ อันนี้เรียกว่าดาวคู่สมพล แสดงว่ามันมีโอกาสมากๆที่เวลาที่เราแสดงฝีมือแสดงศักยภาพหรือเข้าไปติดต่อกับกลุ่มคนใดในช่วงเวลานี้มันจะนำมาเรื่องของคู่สมพลไว้ว่าเรื่องของผลประโยชน์แล้วดาวพฤหัสมาจากช่องคำว่าปุตตะกับกระดุมพระเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการลงทุนสิ่งใหม่ๆและทั้งพฤหัสกับดาวเกตเนี่ยก็เป็นดาวที่เอื้อต่อกันในด้านของคุณประโยชน์ในด้านของผู้ใหญ่อะที่แบบมองเห็นศักยภาพของคุณเอางี้ละกันนะคะก็มองว่ากลางเดือนกุมภาถึงกลางเดือนมีนาเนี่ยโหโดดเด่นมากๆใครมีฝีมือใครมีทักษะนะคะใครอยู่ในกลุ่มสังคมไหนนะคะต้องรีบเขาเรียกว่าเข้าไปคว้าโอกาสในช่วงเวลานี้เลยนะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งดีๆของคนพิจิก อันดับที่สอง ตกถังข้าวสาร ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยเพิ่งจะโคจรย้ายมาเล็งลัคนาของคุณในวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด และจะเล็งลัคนาของคุณไปอีกหนึ่งปีนะคะ ซึ่งการที่ดวงดาวที่เป็นดาวรายปีค่ะ โคจรย้ายเข้าหรือย้ายออกเนี่ยมักจะส่งอิทธิพลนะคะ ค่อนข้างรุนแรงกับตัวคุณนะคะ บังเอิญว่าดาวพฤหัสเนี่ยมาจากช่องที่ดีด้วยนะคะ มาจากคำว่าการเงิน มาจากคำว่าปุตตะนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสปกติท่านก็เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์อยู่แล้ว หมายถึงว่าไปอยู่ตรงไหนนะก็เอื้อคุณให้ประโยชน์กับช่องนั้น ซึ่งในช่วงเวลานี้ที่ดาวพฤหัสเพิ่งย้ายมาค่ะ ก็ดันโคจรมาร่วมกันกับกลุ่มดาวที่ดีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขหนึ่ง อันนี้เป็นกลุ่มดาวที่เอื้อคุณหมดเลย แต่ว่าอยู่ในช่องฝั่งตรงข้ามก็คือช่องคู่ครอง ดังนั้นคนพิจิกเนี่ยใครมีแฟนหรือมีคู่รักในช่วงเวลานี้ โอ้โห คุณจะคุณจะแจ็คพอตเลยนะ คุณจะได้โอกาสทางการเงิน ได้โอกาสทางการงาน ได้โอกาสทางความสำเร็จ คือมันเหมือนเขาจะเป็นส่วนหนึ่งอะที่จะผลักดันอะไรต่างๆให้กับเรานะ เอื้อคุณอะไรต่างๆให้กับเราได้มากๆ เพราะว่าตัวคู่เราเนี่ยคือดาวศุกร์นะคะ ก็มีศักยภาพ เพราะเขาโคจรได้เกษตราธิบดี แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่เขามีกำลังมากที่สุด แล้วเขาก็โคจรร่วมกันกับดาวคู่ธาตุและดาวคู่สมพล คือเขาเขาอาจจะมีเขาเรียกว่ามีกลุ่มคนหรือว่ามีธุรกิจอยู่แล้ว สมมุติคุณคุณคบกับคนนี้นะคะ แล้วคุณตกงาน เขาก็มีธุรกิจที่บ้านอยู่แล้ว เขาก็สามารถนะที่จะจ้างคุณได้เลยอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของการเงินนะคะ มาจากคนใกล้ชิดของเรา ถ้าคุณไม่มีคู่ก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะได้โอกาสอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นคู่ค้าของคุณนะคะ ที่อยู่ดีๆเขาก็อาจจะเติบโตในธุรกิจหรือในในไลน์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งมาออเดอร์มาสั่งหรือมาแบบเพิ่ม หุ้นอ่ะกับเราอย่างนี้นะคะมันเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดเราใครฟังคลิปนี้แล้วนะในเดือนพฤษภาคมใครที่เป็นคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองหรือใครก็ตามที่คุณอยู่ใกล้ชิดกันมากๆนะคะเขาจะเป็นคนที่ให้ประโยชน์กับคุณได้มากๆเลยค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสเพิ่งโคจรย้ายมาวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยท่านก็จะกระตุ้นกับดวงดาวที่อยู่รอบๆกระตุ้นในสิ่งนั้นกระตุ้นในเรื่องตัวท่านเองก็คือปุตตะคือสิ่งใหม่ๆการเงินนะคะก็จะแบบเป็นเงินที่แบบได้เยอะอาจจะเผลอๆคุณอาจจะได้โชคจากหุ้นจากหวยจากเบอร์ของคนใกล้ชิดอ่ะถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะในช่องของคำว่าปุตตะเนี่ยค่ะเลขแปดเลขสามนะคะโคจรรออยู่ซึ่งบังเอิญว่าเลขสามหรือดาวอังคารน่ะดันเป็นตัวคุณด้วยตัวคุณร่วมกันกับดาวคู่ธาตุนะคะดาวราหูก็จะเป็นช่วงเดือนที่คุณก็จะแบบ happy อ่ะอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปทำอะไรสนุกๆร่วมกันกับหุ้นส่วนหรือคู่ค้าของเราบางทีเขามีเงินมากเราอาจจะได้คู่ค้าใหม่แล้วก็แบบเดินทางไปต่างประเทศเลยนะคะหรือว่าไปเปิดสาขาใหม่เลยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอยู่ดีๆคุณก็อาจจะท้องก็ได้พอเขารู้ว่าคุณมีลูกใช่ไหมคะอ่ะเราก็ได้แบบแต่งงานกันเลยแบบปุบปับฉับพลันหรือว่าพอคุณมีลูกอ่ะครอบครัวของเขาก็อาจจะแบบให้เงินนะคะหรือเขาก็อาจจะซื้อทองอ่ะซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยมารับขวัญลูกอย่างนี้เลยก็ได้คือมันเหมือนคนใกล้ชิดของคุณน่ะจะเป็นคนที่นำโชคดีมาให้กันกับคุณค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเปิดตาดูไว้นะคะว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะคะใครคนนั้นคือคนที่จะนำโชคมาให้กันกับคุณค่ะ
เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งดีๆของคนพิจิก อันดับที่สาม รุ่งโรจน์ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ดาวประจำตัวดาวพระอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่จุดสุภะได้ทั้งองค์เกณฑ์ได้ทั้งอุดมเกณฑ์ต้องบอกว่าในหนึ่งปีครึ่งกว่าที่ดาวอังคารจะโคจรกลับมาตรงนี้ครั้งหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะสำหรับเราสุภะก็แปลว่าเรื่องของความเจริญความก้าวหน้าซึ่งในช่วงเวลานี้นะคะก็มีเกณฑ์การตรีโกณเกิดขึ้นด้วยเป็นตรีโกณธาตุน้ำเลขสามเลขแปดเลขหกเลขสี่เลขเก้าโคจรสัมพันธ์ถึงลัคนาซึ่งเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เรามีความโดดเด่นแล้วเราก็โคจรร่วมกันกับดาวคู่ธาตุดาวคู่มิตรและมีดาวคู่สมพลโยกหลังแสดงว่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆในช่วงนี้ถึงแม้ว่าดาวศัตรูนะคะก็จะถึงเช่นเดียวกันนะคะแต่ก็มองว่าเราเนี่ยมีความสามารถหรือเอาอยู่นั่นเองนะคะและในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศอาจจะไปฮันนีมูนก็ได้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์ดาวพุธที่โคจรกุมลัคนาค่ะศุกร์พุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำมันเป็นเรื่องของความรักความเสน่หาความสุขสมใจในเรื่องของทางโลกแถมดาวศุกร์อะค่ะยังโคจรมาจากเจ้าเรือนนะคะ ปัตตนินะมันก็เป็นเรื่องของความรักคู่ครองนั่นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขเป็นช่วงที่แบบกินหรูอยู่ดีอาจจะมีการปรึกษาหารือกับคนรักเรื่องของความรักเรื่องของลูกอ่าเรื่องของการแต่งงานมันเป็นเหมือนแบบช่วงเวลาที่ดวงดาวหลายๆดวงค่ะโคจรสัมพันธ์ถึงตัวเราโอเคดาวที่เสียก็มีนะคะแต่ว่าคุณมีดาวที่ดีโคจรกุมลัคนาค่ะเลขหกเลขสี่เนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์นะเป็นดาวคู่ธาตุด้วยเป็นเรื่องของความชุ่มชื่นหัวใจและดาวเกตนะคะก็โคจรกุมลัคนามันเป็นเรื่องของต่างประเทศเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องอะไรที่เรารู้สึกสุขสมใจดาวเกตเนี่ยท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จะช่วยตรงนั้นให้คำอธิษฐานสิ่งที่เราขอพรหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีความมากขึ้นไปอีกอย่างดาวศุกร์ดาวดาวพุธมาร่วมกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความสุขสมใจก็จะยิ่งมากขึ้นเหมือนเสกเข้าไปอีกค่ะเหมือนแบบว่าอย่างดาวศุกร์ปกติเราก็แต่งเนื้อแต่งตัวสวยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วพระเกศก็เสกให้มันมากขึ้นไปอีกนั่นเองทีนี้ดวงดาวที่โคจรสัมพันธ์กันนะคะมันก็จะมีกลุ่มดาวที่เป็นกลุ่มซีกดาวบาปพระเคราะห์อย่างเลขสามเลขแปดหรือว่ากลุ่มดาวที่มันเป็นกลุ่มดาวสุภเคราะห์อย่างเลขห้าเลขหกเลขสี่ซึ่งกลุ่มดาวกลุ่มต่างๆเหล่านี้โคจรสัมพันธ์ถึงตัวคุณหมดเลยก็เลยมองว่าช่วงเวลานี้ถ้าเกิดคนพิจิกนะฟังคลิปอยู่เดือนตุลาคมอะค่ะก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะสุขสมใจแต่มันจะต้องเป็นในลักษณะของมัดมือชกอะไรบางอย่างสมมติว่าคุณทราบว่าคุณมีโอกาสอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสการเดินทางต่างประเทศก็ได้มีคนอาจจะมา offer คุณอาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าก็ได้นะคะบอกว่าเออไปไหมเนี่ยคุณก็จะต้องแบบเหมือนแบบ grab โอกาสอันนั้นเอาไว้เลยอะอะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในช่วงเวลานี้มันจะต้องแบบมาแบบด้วยความแบบฉกฉวยช่วงชิงอะต้องไวอะเพราะว่าราหูอังคารก็คือดาวธาตุลมโคจรสัมพันธ์ถึงตัวคุณด้วยนะคะมันต้องไวยิ่งไวยิ่งดีคือถ้าช้าก็มองว่าได้แต่มันอาจจะไม่ได้แบบในลักษณะที่เราแบบควรจะได้มากกว่านั้นน่ะอย่างสมมติว่ามีคน offer คุณอ่าเราไปทริปต่างประเทศกันถ้าเราไม่ได้วางแผนไงเราบอกอ่าโอเคแล้วแต่เธอแล้วแต่คุณลูกค้าจัดให้แล้วแต่ partner จัดให้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไปจัดทริปที่เป็นทริปใกล้หรือทริประยะสั้นหรือเป็น destination ที่เราไม่ได้ต้องการเงี้ยแต่เกิดว่าเรารู้แล้วว่ามันมีจังหวะหรือโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่แบบเป็นคนออกนอกหน้าเองว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันแบบว่าหาข้อมูลฉันนำเสนอฉันจัดการอ่าฉันมัดมือชกฉันจองหมดเลยอ่าที่พักโรงแรมตั๋วเครื่องบินพร้อม pocket money อ่าสมมติว่ามีการแบบว่าเดินทางกันในระหว่างบริษัทอย่างเงี้ยไป outing ต่างประเทศเราก็จะเป็นคนแบบว่าจัดแจงหมดเลยแทนที่จะได้พักสามดาวแล้วก็ up ขึ้นเป็นห้าดาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็มองว่าเดือนตุลาเป็นช่วงจังหวะดีๆนะทีนี้นะคะในเดือนนี้โอเคกลุ่มดาวมันสัมพันธ์ถึงกันแต่ในเดือนนี้นะคะก็จะเริ่มมีกลุ่มดาวที่โคจรผิดปกติละเลขสี่เลขสามเลขห้าเลขศูนย์เนี่ยโคจรเดินผิดปกตินะก็คือจะมีอาการแบบว่าเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังก็จะเป็นช่วงที่ใช่เรามีความสุขนะเรามีเรื่องอะไรที่เราสมใจแต่มันจะเป็นในลักษณะที่เป็นอะไรที่คาดหมายไม่ได้อะเหมือนแบบเราอาจจะ ไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้เราจะได้แล้วอยู่ดีมันก็มีโอกาสขึ้นมานะคะพอมีโอกาสขึ้นมาเราก็แบบคว้าโอกาสนั้นไว้เลยสมมุติคุณได้รับการติดต่อจากแฟนเก่าอย่างเงี้ยคือเราเลิกกันไปตั้งนานแล้วอะอยู่ดีๆเขาก็ติดต่อมาเขาก็เข้ามาเลย offer นู่นนี่นั่นแล้วเราก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไม่จริงหรือเปล่าโมหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบไอ้สิ่งที่กำลังจะได้มามันมันใช่เหรอมันโอเคเหรออะไรอย่างเงี้ยให้มองว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ใช่อ่ะมันจะใช่แล้วมันจะดีมากๆแล้วคุณจะต้องรีบฉกฉวยโอกาสนั้นอันนี้เป็นเทคนิคของคุณนะคะในเดือนตุลาคมค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสามสิ่งดีๆของคนพิจิกในปีนี้อย่าลืมกดเข้าไปดูสามสิ่งวุ่นๆของคุณด้วยนะคะเพื่อเป็นการเทียบเคียงว่าเดือนไหนดีเดือนไหนเสียสำหรับใครที่สนใจดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ค่ะ